สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Pentacles Star นะคะ ก็เข้าเดือนกันยายนแล้ว แล้ววันนี้นะคะ สิบสี่ กันยา New Moon เกิดขึ้นด้วยนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่อะไรหลายอย่างสำหรับหลายๆท่านนะคะ ใครจะเริ่มต้นใหม่อะไรเริ่มได้เลย แล้วพรุ่งนี้ดาวพุธเดินหน้าด้วยเดินตรงแล้ว เพราะฉะนั้นการสื่อสารทุกอย่างนะคะ จะดีจะดีมากๆนะคะ อะไรที่มันติดขัดล่าช้า ความรัก ไม่มีเลยหรือว่าสำหรับคนโสดนะคะ ก็จะมีคนเข้ามานะคะ จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ดีๆเกิดขึ้นนะคะ ในช่วง New Moon ที่จะถึงวันนี้แหละ วันนี้นะคะ แล้วก็ไปจนตลอดเลยนะคะ จะเป็นพลังงานเดือนนี้เดือนหน้าที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าดาวเนี่ย เดินหน้าแล้วทั้งดาวศุกร์ดาวพุธนะคะ แล้วทำมุมดีถึงแม้พฤหัสถอยหลังแต่ก็ทำมุมดีนะคะ มาดูกันดีกว่า วันนี้นะคะเป็นคิวของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู คนโสดนะคะ มาอัปเดตพลังงานกันว่า New Moon นี้นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับธาตุไฟบ้างนะคะ ใน New Moon ต่อไปจากนี้เลยนะคะ เรื่องของคุณความรักของคุณนะคะ ขอให้จักรวาลบอกธาตุไฟด้วยค่ะ I heal the habit of fear ไพ่นะคะ Universe บอกว่า I heal the habit of fear and I embrace the habit of love ว้าว คุณนะคะได้มีการเยียวยาจิตใจอะไรมานะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะกลัวเรื่องความรักนะคะ คนโสด แต่บอกเลยว่าตอนนี้คุณนะเปิดใจแล้วนะคะ จักรวาลบอกว่าคุณเปิดใจแล้ว และขอให้คุณเปิดใจนะคะ มีแต่พลังงานบวกๆ แล้วจะส่งไปถึงคนที่มีความเป็นโซเมทเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ เข้ามานับต่อจากนี้นะคะ แน่นอนเลยนะคะ ขอให้คุณนะ ปลดปล่อยสิ่งที่เป็นพลังงานลบทิ้งไปให้หมด แต่ไพ่บอกว่าคุณทำได้แล้วนะคะ ชาวธาตุไฟอะไรที่ไม่ดี แล้วนางฟ้าล่ะคะ มีอะไรที่อยากจะสื่อสารออกมาให้กับธาตุไฟในช่วง New Moon นี้คะ Ask for help อ่าจักรวาลนะคะ พร้อมที่จะช่วยคุณเสมอนะคะ นางฟ้าก็พร้อมอะไรที่คุณขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะ timing มาถึงแล้ว ขอให้คุณแค่ขอนะคะ อะไรก็ตามก่อนหน้านี้ที่คุณขอเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรัก คุณจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ เพราะคุณน่ะได้ปลดปล่อยพลังงานลบนะคะ ได้เยียวยาจิตใจแล้ว แล้วเดี๋ยวคุณก็จะได้รับนะคะ ในสิ่งที่คุณขอมาขยายพลังงานกันนะคะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ กับชาวธาตุไฟนะในช่วง New Moon นี้บ้างจะมีอะไรเกิดขึ้นคะ ขอดูหน่อยสิคะ พวกคุณเป็นอย่างไรและจะเป็นอย่างไรต่อไปจากนี้ทั้งเดือนนี้เลยนะคะ จะมีการเริ่มต้นใหม่หรือมีอะไรไหมคะ หกถ้วย ว้าว The Star โอพลังงานดีหมดเลยนะคะ ผู้อ่านทำธาตุน้ำกับธาตุ ดินไป พลังงานก็ดีเช่นกัน Strength ว้าว สามถ้วย อะไรก่อน เก้าดาบ เก้าดาบมาทำไม เดี๋ยวผู้อ่าน clarify เก้าดาบแป๊บหนึ่งนะคะ ขยายหน่อย มาทำไมคะ อืม เห็นไหม ไพ่นะคะ ใต้สำรับเป็น The Moon โอเค คุณนะคะ ผู้อ่านบอกเลยธาตุไฟ ไพ่ Universe ถึงมาบอกให้คุณอะเอ่อ ask for help ก็คือขอนะคะ อะไรที่คุณไม่สบายใจให้คุณขอจากจักรวาลได้ แล้วคุณจะได้รับสิ่งนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ ไพ่บอกเลยว่าไม่ต้องกังวล คุณค่อนข้างจะเครียดนะ ตอนนี้หรืออาจจะก่อนหน้านี้ คุณอาจจะมีความกังวลว่าเอ่อ เมื่อไหร่คุณจะได้เจอรักที่แท้จริงสำหรับคนโสดเนาะ แต่ผู้อ่านบอกว่ามาแล้ว มาแล้ว อาจจะเป็นคนไกลค่อนข้างสูงด้วยนะคะ The Star และหกถ้วย อืม นะคะ มาแบบมอบความรักขอโอกาสอยากจีบเต็มที่ถ้าเป็นคนใหม่นะคะ คนโสดที่ไม่มีใครเลย ผู้อ่านคิดว่าคนคนนี้มีความเป็น soulmate กับคุณแน่ๆแหละ เพราะว่าไพ่หกถ้วยขึ้นมา เขาอาจจะเป็น past life ของคุณที่เคยเจอกันในชาติที่แล้วได้นะคะ แล้วมาเจอกันอีกในชาตินี้นะคะ คุณก็ได้มาเจอเจอเขาอีกนะคะ มีความเป็นคู่กันบอกเลย แล้วก็มีความต่างกันมากด้วย เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณค่อนข้างมากเลยนะคะ หรือว่าคุณอายุน้อยกว่าเขาก็ได้สลับกัน แล้วก็เป็นชาวธาตุน้ำได้พลังงานธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ ได้ แล้วก็เป็นราศีกุมได้นะคะ The Star จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่คุณหวังอ่ะ ขอไว้กับ Universe อ่ะ Universe ก็จะให้คุณนะคะ ขอแค่คุณอ่ะตั้งมั่นจริงๆนะคะ ในการที่ คุณอ่ะจะ manifest ก็คือทำกฎแรงดึงดูดเนาะ ให้ในสิ่งที่คุณต้องการอ่ะเป็นจริงได้นะคะ ไม่ว่าอะไรการงานการเงินขอแค่คุณอ่ะลงมือทำคุณก็จะได้สิ่งนั้น อาจจะมีการเดินทางก็ได้นะ ตัวคุณเองหรือแม้กระทั่ง อาจจะมีคนไกลนะคะ ใครก็ไม่รู้ที่เป็น soulmate คุณเนี่ยแหละ ได้แบบข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ เดินทางมาแล้วเป็นความหวังใหม่ๆนะคะ เป็นความรักครั้งใหม่ เป็นความหวังใหม่ๆของคุณสำหรับคนโสดที่ไม่มีใคร และเขาก็จะเป็นคนที่ถูกตาต้องใจคุณมากอ่ะ คุณอาจจะเจอแล้วรู้สึกแบบ oh my god love at first sight ประมาณนั้นเลยอ่ะ ถูกสเปคมากนะคะ แล้วคือเขาก็จะเหมือนกับว่าชัดเจนด้วยนะคนนี้นะคะ The Strength เข้ามา ผู้อ่านคิดว่าพลังงานคนที่จะเข้ามาต่อจากนี้ในชีวิตคุณน่ะ เขาจะเป็นคนที่ชัดเจนในแบบที่คุณน่ะขอและหวังไว้นะคะ แล้วก็ เขาก็จะเหมือนกับ เขาเรียกอะไรอ่ะคอยเอาอกเอาใจใส่คุณอ่ะค่อนข้างมากนะคะเขาอาจจะมาจากทางงาน สังคมเพื่อนฝูงคุณก็ได้นะคะสามถ้วยเนาะแล้วมาแล้วเนี่ยเขาก็จะเหมือนเข้าทางเพื่อนคุณก็ได้หรือว่าทางโลกออนไลน์ได้ไหมก็มีส่วนเหมือนกันอะไรที่คุณขอไว้อ่ะขอให้คุณน่ะเปิดใจรับนะคะแล้วสิ่งเหล่านั้นน่ะก็จะเข้ามาในชีวิตคุณถ้าพูดถึงเรื่องงานเงินผู้อ่านมองว่าตอนนี้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นด้วยนะการเริ่มต้นใหม่อาจจะเป็นงานใหม่ของคุณที่รอหรือว่าเงินนะคะที่คุณรอคุณก็อาจจะได้รับข่าวดีอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งอะไรก็ได้หรือใครอยากจะแบบทำงานอะไรศึกษาต่ออะไรผู้อ่านคิดว่าจะประสบความสำเร็จนะคะจะเป็นไปตามที่คุณขอนะคะแต่คุณน่ะ อย่าคิดมากนะคะเป็นเก้า เป็นเก้าดาบเลยอ่ะไม่ต้องคิดมากนะคะอะไรที่เข้ามาขอให้คุณแบบเรียนรู้เปิดใจรับอย่าบล็อกอย่าปิดหูปิดตาตัวเองนะคะมันไม่มีอะไรที่เขาเรียกอะไรคะวันที่ไม่ดีอ่ะเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปดวงดาววันนี้ไม่ดีเห็นไหมคะมันถอยหลังมาก่อนหน้านี้แต่เห็นไหมคะพรุ่งนี้มันก็จะเดินตรงแล้วไม่มีอะไรแน่นอนและยั่งยืนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ธาตุไฟอ่ะทำใจให้สบายนะคะเนี่ย The Moon มาคุณก็ยังคิดมากนะคะไม่รู้คิดมากเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเนี่ยแหละน่าจะคิดมากทั้งหมดเลยแต่ว่าไพ่นางฟ้าจักรวาลบอกว่าให้ ask for help นะคะขอความช่วยเหลือขอคนปรึกษาเพื่อนคุณก็ได้นะคะคนที่คุณนับถือหรือคุณน่ะขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลน่ะพร้อมนะคะขอแค่คุณน่ะปลดปล่อยความคิดมากความเครียดของคุณออกไปขอแค่นั้นแต่บอกเลยว่าจะมีการ เปลี่ยนแปลงครั้งใหม่เกิดขึ้นนะคะถ้าคุณมีคนคุยอ่ะผู้อ่านมองดูว่าเขาก็จะเดินทางมาสเปนเวลากับคุณนะคะถ้าเขาเป็นคนที่อยู่คนละพื้นที่กับคุณ เอ๊ะไม่ทราบว่าภาพหายหรือเปล่านะคะสักครู่นะคะ อยู่ดีๆไม่ทราบว่าภาพหายไหมแป๊บนะคะ โอเค ก็ต่อนะคะก็คือประเด็นคนโสดผู้อ่านคิดว่าคุณจะได้พบกับคนที่มีความเป็นเนื้อคู่ผูกพันกันมาคุณจะรู้สึกได้ว่าเขาเหมือนคนที่คุณรู้จักมาก่อนนะคะแล้วเขาก็จะเข้ามาแล้วถูกใจคุณมากเลยนะคนนี้เป็นชาวธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมได้นะคะแล้วก็ถ้าพูดถึงหกถ้วยก็สามารถเป็นคนเก่าคนแก่เพื่อนเก่าคนคุยเก่าตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้ของคุณนะคะหรือเพิ่งยุติกันไปก็อาจจะวนกลับมาก็ได้นะคะธาตุไฟกลับมาขอโอกาสกลับมามอบความรักขอเข้ามา มอบความรัก ให้คุณอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะ ในคนโสดชาวธาตุไฟเนาะเพราะว่าอ่านคิดว่าพลังงานค่อนข้างดีขอแค่คุณอย่าเครียดนะคะปลดปล่อยสิ่งที่กลัว ก่อนหน้านี้กลัวอะไร หรือตอนนี้ยังกลัวอยู่ขอให้ปลดปล่อยมันไป คิดมากไปมันก็เครียดนะคะ พยายามเอาพลังงานบวกๆดีๆเข้าไว้เนาะก็ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้มากๆสำหรับธาตุไฟนะคะ คุณต้องผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมกันก็เป็นคลิปไม่ยาวมากนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ